สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนเมื่อวานมีฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกหลายคู่เลยนะครับไปติดตามกันนะครับที่แมนเชสเตอร์เมื่อวานนี้แมนยูไนเต็ดก็เอาชนะอิสตันบูลบาชักเซเฮียไปได้4-1นะครับบรูโน่ แฟร์นันด์สนาที7กับ19แรชฟอร์ดจุดโทษนาที35นะครับคือได้ยิงจากบรูโน่มอบให้นะครับแล้วก็เจมส์ทำประตูได้นะครับนาที90+2ตัวรุกยิงไล่มาให้กับทีมจากอิสตันบูลนะครับนาที75ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะสะดุดไปบ้างนะครับในเกมที่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆคือ3นัดมีอยู่9คะแนน4นัดมีอยู่9คะแนนตอนนี้ก็ยังนำจ่าฝูงแต่ที่แน่ก็ยังเหนื่อยเพราะว่ายังต้องเจอปารีสกับไลป์ซิกอีก อย่างละเกมนะครับ อันนี้คือในส่วนของยูไนเต็ดไปกันที่ ปารีสนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะแอร์เบไลป์ซิก1-0นะครับเนย์มาร์จุดโทษนาที11เป็นประตูเดียวของเกมเมื่อวานนี้นะครับ ก็จุดโทษของเนย์มาร์เองก็ทำให้ความกดดันของ โทมัสทูเคิลนั้นลดลงไปหน่อยนึงนะครับจากเกมเมื่อวานนี้ ก็ปารีสนั้น ก็ชนะ2แพ้2นะครับ คู่อื่นๆไปที่ฝรั่งเศสเหมือนกันแต่ที่แรนส์นะครับแรนส์แพ้เชลซีไป1-2แรนส์ได้ประตูจากกีราซี่นาที85เชลซีฮัสซันโอดอนนาที22และประตูชัยใครอีกครับโอลิเวียชิลูนาที90+1นะครับ ก็ เชลซีเข้ารอบไปแล้วขนาดเหลืออีก2เกมนะครับก็ อาจจะประคองเกมหนึ่งอะไรแบบนั้นเพื่อให้ได้สายที่ไม่หนักมากในรอบ16ทีมสุดท้ายนี้ก็สำคัญนะครับในการเป็นแชมป์กลุ่ม เป็นการต่อสู้ที่ลำบากแต่ก็ผ่านไปได้นะครับสำหรับ แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ17ฤดูกาลหลังสุดเชลซีมาเล่นใน แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เข้ารอบ ต่อไปได้16ฤดูกาลนะครับสำหรับเชลซีเองนะครับใน กลุ่มของตัวเองนั้นนะครับก็มี10แต้มเท่ากับเซบีย่าซึ่งก็เอาตั๋วเข้ารอบเข้าไปเหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้ว2ทีมในกลุ่มนี้นะครับ ที่ตูรินนะครับยูเวนตุสเอาชนะเฟเรนช์วารอสไปได้2-1คริสเตียโนโรนัลโดอีก1ประตูนาที35โมราต้านาที90+2อูซูนี่นาที19นะครับก็โมราต้านั้นทำประตูชัยในช่วงทดเวลาก็เฟเรนช์วารอสก็น่าเสียดายนะครับที่เอาแต้มกลับไปจากตูรินไม่ได้นะครับ เกมหนึ่งในกลุ่มเดียวกันดินาโมเคียฟแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป0-4นะครับเรียกความมั่นใจได้ให้กับ ทีมของ โรนัลด์คูมัน นะครับ บาร์ซ่าได้ประตูจากเดสนาที52เบรดเวสนาที57กับ70จุดโทษและก็กริสมันนาที90+2นะครับ ก็เบรดเวสนั้นแอสซิสต์ให้ เดสด้วยนาที52นั่นทำให้มีส่วนร่วมกับ2ประตูและอีก1แอสซิสต์ให้กับบาร์เซโลนาเมื่อวานนี้นะครับในกลุ่มของบาร์เซโลนาเองมี12แต้มยูเวนตุส9แต้มนะครับแล้วก็เดโมเคียกับเฟรนช์วาลอส1แต้มบาร์ซ่ายูเวนตุสก็เอาตั๋วรอบต่อไปไปได้อีก2ทีมเมื่อวานนี้นะครับก็จบเร็วเกินนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ฟุตบอลนะครับไปกันที่ผลฟุตบอล กันบ้างคู่อื่นนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกก็มีคลาสโดโนดาแพ้เซบีย่า 1-2 นะครับลาซิโอชนะเซนิต 3-1 ดอร์ทมุนด์ชนะคลับบรูซ 3-0 นะครับ AFC Champions League เมื่อวานปักกิ่งชนะเมลเบิร์น 3-1 โตเกียวแพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัว 0-1 โซลชนะเชียงราย 5-0 เพิร์ธแพ้อูซาน 1-2 นะครับแชมเปี้ยนชิพมี QPR ชนะรอตเทอร์แฮม 3-2 ลูตันเสมอเบอร์มิงแฮม 1-1 วีคอมเสมอฮัดเดอร์สฟิลด์ 0-0 สโต๊กแพ้นอริช 2-3 เปรสตันแพ้แบล็กเบิร์น 0-3 บรานสลีย์แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 บอร์นมัธชนะฟอเรสต์ 2-0 ไปกันใหญ่แล้วนะครับฟอเรสต์ อันนี้คือในส่วนของผลฟุตบอลนะครับ สำหรับ เอเชียเองวันนี้ก็ยังมี ฟุตบอล AFC Champions League อยู่นะครับ ก็วันนี้เวลา 17 นาฬิกาวันนี้เป็นกวางโจเอเวอร์แกรนด์เจอกับวิเซลโกเบ นะครับ และก็ในเวลา เดียวกันชูบุคุนไดเจอกับซิดนีย์นะครับอีกคู่หนึ่งเวลา 20 นาฬิกาเซี่ยงไฮ้ SIPG เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ อันนี้คือในส่วนของ กลุ่ม G กับ H ในวันนี้นะครับก็ ในส่วนของ AFC Champions League นะครับ ในสายตะวันตกนี่เล่นกันเสร็จสิ้นไปแล้วจนถึงได้ทีมที่รอดมาได้จาก เอเชียตะวันตกแล้วซึ่งทีมนั้นก็คือเปอร์เซโปลิสจากอิหร่านนะครับฝั่งตะวันออกก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆจนถึงวันที่13ธันวาคมก็จะสิ้นสุดนะครับและวันที่19ธันวาคมก็จะเป็นรอบชิง AFC Champions League นะครับซึ่งเดี๋ยวทีมจากอิหร่านทีมนี้ก็จะบินไปแข่งนะครับ ฟุตบอลในคืนนี้แน่นอนต้องเปิดด้วยฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกในวันนี้กัน นะครับ เริ่มจากคู่ออเดิร์ฟเที่ยงคืน55นะครับกับบักเจอกับชักตาคู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับ2ลูกโอลิมเปียกอสกับแมนซิตี้ คือ กลายเป็นไปมามัน พูดยาก นะครับ ถึงว่าซิตี้ก็ควรจะชนะแหละ นะครับอาแจ็กซ์กับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ตี 3มองเจ้าบ้านนะครับตี 3ที่เหลือแอตมาดริด กับโลโคโมทีฟมอสโกคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านบาเยิร์นกับซาลซ์บวร์กคู่นี้มองเจ้าบ้าน2ลูกอินเตอร์กับเรอัลมาดริดคู่นี้ ก็ออก3หน้าแต่เป็นผมมองว่าเสมอกันนะครับลิเวอร์พูลกับอตาลันตาเจ้าบ้านยาวๆนะครับมาร์เซย์กับปอร์โตเจ้าบ้าน น่าสนแต่คู่นี้ออกได้3หน้าแต่ผมมองเจ้าบ้านเล็กๆนะครับแชมเปี้ยนชิพมีโบโรกับดาร์บี้มีวอลกับเรดดิ้งตี 2นะครับตี 2:45มีบริสตอลซิตี้กับ วัตฟอร์ดโคเวนทรีกับคาร์ดิฟสวอนซีกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ ลีกมีลองกับน้องคู่นี้ตี 1นะครับ ยังคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะชนะไปได้อยู่น้องนี่ก็เจอปัญหาอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีโคปาอิตาเลียบางคู่ด้วยเมื่อวานจริงมีคู่หนึ่งผมไม่ได้รายงานไม่เป็นไรนะครับ ก็ ทีมใหญ่ๆมี ปาม่าโคเชนซ่าคู่นี้เตะ สองทุ่มครึ่งนะครับ ห้าทุ่มครึ่งมีโบโลญาสเปเซียกายารีกับเวโรนา นะครับแล้วก็อูดิเนเซ่กับฟิออเรนติน่าน่าสนใจนะครับสกอตติชพรีเมียร์ชิพแฮมิลตันกับอเบอร์ดีนคู่นี้ตี 2นะครับพรุ่งนี้ค่อยสรุปฟุตบอลในฝั่งสหรัฐอเมริกากันนะครับ มวยซะหน่อยนะครับ ก็ แชมป์ IBF Middleweight นะครับอย่างเกนนาดีโกลอฟคินนะครับก็จะป้องกันแชมป์กับคามิลเซเรเมตานะ18ธันวาคมก็ดัสเซนได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายนะครับ ก็ โกลอฟคินนั้นสัญญาอยู่ที่15ล้านเหรียญต่อไฟต์ นะครับ ก็ ในสัญญาตอนนี้เขา แข่งไปแล้ว2เกมนะครับเหลือ4เกมซึ่งเขาก็กะว่าจะใช้ให้ครบสัญญานี้นะครับก็ว่ากันไปในช่วง ปลายปีนะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็เอ็ดดี้เฮิร์นนะครับต้องการจะ ให้นำคาเนโล อัลวาเรสจะดวลกับบิลลี่โจซอเดอร์สหรือเกนนาดีโกลอฟคินเนี่ยแหละในเดือนพฤษภาคมปีหน้าถ้า อัลวาเรสนั้นชนะคอลัมสมิธได้วันที่19ธันวาคมนี้นะครับก็แต่ถ้าคาเนโลนั้นแพ้คอลัมเองก็ น่าจะมี rematch เฮิร์นบอกไว้แบบนั้นนะครับผมไม่ได้บอกเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคาเนโลเป็นหลักที่จะเลือก คนที่จะมาชกด้วยนะครับคาเนโลสถิติชนะ53แพ้1เสมอ2 36น็อกเอาท์นะครับคอลัม27แพ้0 19น็อกเอาท์นะครับ ในส่วนของโกลอฟคินเองชนะ40แพ้1เสมอ1 35น็อกเอาท์ประมาณนี้นะครับ นี่คือมวยนะครับ เอาข่าวฟุตบอลไทยนิดนึงนะครับไปมาๆจริงๆเลยวันนี้นะครับ บอลไทยวันก่อนก็เชียงรายที่ว่าแพ้ให้กับโซไป 0-5 วสันต์นาทสันนะครับกองหน้าของเชียงรายไม่พอใจ อียองแรนะครับที่ไม่วิ่งไล่เขาบอกก็คือยังเล่นไม่ดีพอใส่ความทุ่มเทไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ เชียงรายก็แพ้เลยคือคุณนาทสันเนี่ยมองในประตูที่3เนี่ยครับ บอกว่าไม่ตามคู่แข่งเลย มองแต่บอลหมดแรงไม่ตื่นตัวไม่ใช่หรือไม่ใช่หน้าที่คู่ประกบ จะยังไงก็ช่างนี่ทีมบ้านกูนะถ้าไม่มีใจก็เดินไปบอกประธานสโมสรอย่าลงเล่นด้วยสภาพแบบนี้นะครับบอกไว้นะครับตามนั้นนะครับ ก็ ฝันร้ายของเชียงรายเนาะเมื่อวานนี้นะครับ โค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับจะอยู่คุมอุทัยธานี FC ต่อไปนะครับ หลังจาก คุยกับบอร์ดแล้วแล้วก็บอร์ดจะเสริมตัวให้นะครับใน ช่วงต่อไปนี้นะครับอุทัยธานีอยู่อันดับสุดท้ายของไทยลีก2นะครับเสมอ5แพ้9นะครับ จะเจอกับแพร่วันที่29นี้นะครับ ดูจากข่าวแล้วเอากลับไปที่กีฬาอื่นๆกันบ้างนะครับ ปาเป้านะครับรายการที่ชื่อว่า Grand Slam of Darts นะครับผู้ชนะเป็น โฮเซ่เดอซูซ่านะครับมาจากโปรตุเกสเป็นคนโปรตุเกส คนแรกที่ได้ชนะรายการ ออกจอนะครับของ PDC สมาคมปาเป้านะครับ ก็เขาเอาชนะเจมส์เวดไปได้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับเล่นกันชนะ16ใน35ไอ้31เกมหรือเลกนะครับก็ชนะไป16-12คือ เขาเพิ่งได้เข้ามาใน ลีกเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 นี่เองนะครับตอนนี้ปีนขึ้นมาอยู่อันดับ15แล้วนะครับคือ5ปีก่อนเนี่ยซูซ่า ย้อนกลับไปตอนนั้นนะบอกว่าอยู่ที่โซฟาแล้วมองคนเล่นในทีวีแล้วหวังว่าจะได้ลงไปเล่นกับพวกเขาบ้างตอนนี้ก็เป็นแชมป์ Grand Slam of Darts ได้เงินรางวัลไป 125,000 ปอนด์ด้วยกันนะครับ ก็ตอนที่จบการแข่งขันเขาจบด้วยการ ปา158แล้วเช็คเอาท์ได้นะครับแต้มสูงมากเลยจะต้องใช้ความสามารถเลยแหละสำหรับเดอซูซ่าแชมป์ก็ยินดีด้วยกับโฮเซ่เดอซูซ่านะครับ รายการกรีฑา ที่ลอนดอนนะครับที่จัดกันทุกปีที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับก็จะได้จัดในวันที่13กรกฎาคมปีหน้า10วันก่อนการแข่งขันโอลิมปิก2020ที่โตเกียวนะครับแต่ว่าการแข่งขันที่เกตเฮดในสหราชอาณาจักรตอนนี้ยังไม่มีตารางออกมานะครับแต่ที่แน่ๆมีการแข่งขันไดมอนด์ลีกทั้งหมด14สนามพูดง่ายๆนะครับในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนตั้งแต่ที่ราบัตโมร็อกโกไปถึงซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็วันที่ออกมา13กรกฎาคมเนี่ยก็หนีในส่วนของวิมเบิลดันแล้วก็ฟอร์มูล่าวันแล้วก็หลังจากยูโร2020ในปีหน้าด้วยนะครับ ก็ ติดตามข่าวไปเมืองอื่นๆที่ได้จัดนะครับมีโดฮากาตาร์โรมอิตาลีออสโลนอร์เวย์สต็อกโฮล์มสวีเดนโมนาโกและก็ลอนดอนสหราชอาณาจักรนะครับแล้วหลังโอลิมปิกก็ เซี่ยงไฮ้จีนยูจีนสหรัฐอเมริกานะครับที่จีนยังไม่แล้วก็มีรายการหนึ่งยังไม่บอกสถานที่โลซานสวิตเซอร์แลนด์ปารีสฝรั่งเศสบรัสเซลส์ เบลเยียมและซูริกสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนี้นะครับ มีข่าวการเสียชีวิตของนักรักบี้นะครับคริสตอฟ โดมินิชีทีมชาติฝรั่งเศส นะครับก็เสียชีวิตได้วัย 48 ปีนะครับก็แบกฝรั่งเศสนะครับในการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลกปี 1999 ที่ยุโรปเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ เขาบอกว่า คือ น่าจะเป็นการ เข้าใจว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ ก็คือปีนออกมาจากหลังคาในตึกที่ไม่ได้ใช้ในบริเวณชานเมืองปารีสก่อนที่จะตกลงมานะครับ ก็เล่นให้กับ ฝรั่งเศส 67 เกมนะครับเป็นแชมป์ลีก 5 ครั้งกับสตาฟฟรองเซสนะครับ ก็ เป็น ผู้เล่นที่ เขาไปทำงานในวงการทีวีด้วยหลังจากเลิกเล่นแต่มาเสียชีวิตไปแล้วนะครับทำให้วงการรักบี้นี่สั่นสะเทือนทีเดียวมีการไว้อาลัย ให้นะครับจากสมาคมรักบี้แทบจะทั่วโลกนะครับสำหรับคริสตอฟ โดมินิชีนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับไปที่ข่าว ต่อไปนะครับ คือข่าวที่ Dallas Cowboys นะครับก็คือเมื่อวานไม่มีฝึกซ้อมแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะครับแต่เนื่องจาก โค้ช เรื่องของความแข็งแรงโค้ช strength นะครับอย่าง มาคัส พอลอายุ 54 ปีนะครับเขาเข้าโรงพยาบาลจากปัญหาโรคหัวใจดีว่ารอดมาได้นะครับเพราะว่าข่าวบางข่าวบอกเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำนี่ก็ไม่เข้าใจว่าไปทำข่าวอะไรกันยังไงนะครับ ก็ผู้เล่นวัย 54 ปีคนนี้นะครับที่ทำงานเป็นโค้ชอยู่กับ Chicago Bears แล้วก็ Tampa Bay Buccaneers นะครับเล่นไป 71 เกมใน 5 ฤดูกาลนะครับ ก็ เขามาจากมหาวิทยาลัยซีราคูสนะครับได้เป็น All American ด้วยนะครับเป็นสตาฟให้กับ Dallas Cowboys ในฤดูกาลที่ 3 นะครับก็ที่เหลือทำงานให้กับ Saints Patriots Jets และก็ 12 ปีกับ Giants นะครับก็ได้ทำงานกับทีมแชมป์อย่าง New England Patriots 3 ครั้งแล้วก็ Giants อีก 2 ครั้งในนี้นะครับ ก็ ต้องดูข่าวต้องดูการดูแลว่าจะดีแค่ไหน มหาวิทยาลัย New Mexico State นะครับก็จะต้องย้ายทีมบาสเกตบอลของตัวเองไปอยู่ที่รัฐ อาริโซนานะครับสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยในฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับท่ามกลางปัญหาโควิด -19 นะครับ ก็คือโรงแรมที่ไปพักของมหาวิทยาลัยก็คือ Arizona Grand Resort and Spa ในฟีนิกซ์นะครับก็เหมือนคุ้นเคยเนาะ ก็ต้องค่อยๆจัดการนะครับมันไม่ใช่ปีที่ง่ายเท่าไหร่แต่ให้มันมีฤดูกาลก็น่าจะดีกว่าเพราะปีที่แล้วก็ไม่มีแชมป์นะครับดังนั้นก็ถือว่ามหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเป็นแชมป์เก่าอยู่ในขณะนี้นะครับ ในส่วนของ โดยรวมเนี่ยทาง AP ก็เอามาลงไว้เช่นกันนะครับ ก็ วิชิต้าสเตทนั้นก็ต้องไปที่เซาท์ ดาโกต้านะครับ เพื่อไปแข่งรายการเปิดฤดูกาล Crossover Classic แล้วสักพักก็ต้องกลับนะครับเนื่องจากว่าบอกว่ามีผู้เล่นติดโคโรนาไวรัสนะครับคือชีวิตไม่ง่ายแต่นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ หลายมหาวิทยาลัยก็ไม่มีเกมเปิดฤดูกาลในวันพรุ่งนี้นะครับเช่นเบเลอร์อันดับ2ดุกอันดับ9แล้วก็อันดับ3ของผู้หญิงยูคอนนะครับเนื่องจากประเด็นเรื่องโควิด -19 ก็ลองดูว่าฤดูกาลนี้จะไปในทิศทางใดนะครับในส่วนของบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยพูดรวมๆแล้วเอา เบสบอลกันบ้างนะครับ ข่าวใหญ่ที่สุดเมื่อวานนี้น่าจะเป็นชาลีมอร์ตันนะครับมือขว้างของ Tampa Bay Rays นะครับที่ได้รองแชมป์ ย้ายไปอยู่กับAtlanta Braves 1 ปี15ล้านเหรียญนะครับ เยอะอยู่นะครับก็Braves นั้นเซ็นสัญญาผู้เล่นอายุมากอีก1คนเพื่อมาเสริมทีมในปีนี้ นะครับไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ ก็ เขาอายุ37แล้วเลยได้สัญญาที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ประเด็นสำคัญของแอตแลนตาก็คือประสบการณ์มันยังไม่เพียงพอนะครับในการที่จะผ่านเข้าไปได้ก็อย่างเช่นรอบ ชิงแชมป์สายปีที่แล้วนี่แหละนะครับที่นำ LA อยู่3เกมต่อ1แล้วดันแพ้นะครับ3เกมต่อ4ก็คิดว่าต้องเอาคนมาเติมในส่วนของประสบการณ์ตรงนี้มอร์ตันเองนะครับ จริงๆเล่นให้กับ Braves มาในปี 2008 แล้วไปอยู่กับ Pittsburgh Pirates นะครับปี 2009 รับเข้ามาปี 2002 นะครับสำหรับผู้เล่นวัย37 ปีคนนี้นะครับ มือตีคนดังของ Tampa Bay Rays Randy Arozarena นะครับ ถูกจับที่แคว้นยูคาตานของ เม็กซิโก นะครับก็มันเป็นประเด็นเรื่องของศุลกากรนะครับไม่ขออภัยไม่ใช่ศุลกากรปัญหาเรื่องของครอบครัวนะครับก็คือ เรื่องการจำกัดสิทธิ์เรื่องการ กัก เขาว่าปัญหาว่าประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ขยายต่อแต่ว่าเกี่ยวกับแฟนเก่าของตัวเอง นะครับ ก็แต่จริงๆแล้วแค่บอกว่าที่โดนจับเนี่ยก็คือมีเวลาอีก2วันนะครับที่ให้เตรียม ในส่วนของ ข้อแก้ไขนะครับมาแก้ในส่วนนี้สำหรับโรซาเรนาติดตามข่าวนี้ต่อไปนะครับ ข่าวสุดท้ายนี้ต้องพูดถึง NFL เนี่ยก็คือ รายชื่อบุคคลที่เข้าไปอยู่ในนอมินีของหอเกียรติยศนะครับ ก็อย่างเพตันแมนนิงชาลส์วูดสันคาลวินจอห์นสันนี่ก็ได้เข้าใน บัญชีแรก ทั้งหมดนะครับ ก็3คนนี้รวมกันนี่โปรโบรวมไป29ครั้ง นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวอีกคนที่มาในปีแรกจาเรตอาเรนนะครับ แล้วก็รายชื่อที่เหลือเดี๋ยวก็ไปดูเอานะครับมี25คนนะครับใน ผู้เล่นยุคปัจจุบันที่ได้เข้าในหอเกียรติยศนะครับ คนอื่นๆที่น่าสนใจ ก็อย่างเช่นจอห์นลินช์ นะครับที่เป็น GM ของ San Francisco 49ers ในปัจจุบันนะครับก็เข้ามาในรอบนี้เป็นครั้งที่9ในชีวิตแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ไปต่ออย่างเช่น สตีฟ แทสเกอร์นี่8นะครับ ทอรี่โฮนี่7นะครับแล้วก็อีก6ครั้งเนี่ยมีโทนี่บอสเซลลี่แล้วก็อีกคนหนึ่งอลันฟาเนก้านะครับ25คนที่ว่าจะตัดให้เหลือ15คนแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการการโหวต และจะประกาศก่อนซูเปอร์โบว์55ที่แทมปานะครับก็ จะได้แจ็คเก็ตทองมากสุดอยู่ที่ประมาณ5คนต่อปี นะครับก็ต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ว่ารายชื่อปีแรกนี่น่าจะได้เกือบหมดแหละ นะครับคาวินจอห์นสันเนี่ยที่ผมกลัวว่าจะไม่ได้ปีแรกนะจะอยากให้ได้มากนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้มีแชมเปี้ยนส์ลีกติดตามกันได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ